ภายหลังเหตุการณ์พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง1กองกำกับการ2บกทลถูกนายธนัญชัยหมั่นมากหรือหน่องท่าผาอายุ 45 ปียิงเสียชีวิตเหตุเกิดในพื้นที่บ้านของนายประวีณจันคล้ายกำนันตำบลตาก้องและผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลตาก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ตั้งคำถามในเรื่องดังกล่าวระบุว่า เรื่องที่ตำรวจต้องตอบสังคม 1. ตำรวจระดับบังคับบัญชาจะแห่กันไปงานเลี้ยงของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ทำไม 2. มีการเจรจาเอื้อผลประโยชน์ระหว่างตำรวจกับผู้มีอิทธิพลหรือไม่ 3. ตอนเกิดเหตุตำรวจอยู่เต็มไปหมดปล่อยให้หลบหนีได้อย่างไร 4. ต้องสอบสวนในเชิงลึกจะจบแบบตัดตอนไม่ได้ ต่อมานายวิโรจน์ได้ทวิตข้อความพร้อมภาพแชทไลน์เพิ่มเติมซึ่งเป็นภาพการพูดคุยไลน์ของพันตำรวจตรีศิวกรที่มีการพูดคุยกับบุคคลหนึ่งได้รับการร้องเรียนเรื่องน้ำหนักของรถบรรทุกว่าดำเนินการถึงไหนแล้วและให้ลูกน้องลงตรวจสอบในพื้นที่ที่มีการแจ้งเบาะแส โดยนายวิโรจน์ระบุข้อความว่าได้รับการยืนยันมาว่าพันตำรวจตรีศิวกรเป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมากับรถบรรทุกน้ำหนักเกินแม้จะถูกกดดันจากตำรวจระดับสูงก็ไม่หวั่นไหวกรณีนี้ผบ.ตร.ต้องให้ความเป็นธรรมกับพันตำรวจตรีศิวกรและต้องสอบสวนขยายผลเอาผิดกับผู้บังคับบัญชาที่พัวพันกับส่วยและซื้อขายตำแหน่งด้วย